สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงกะสิพามาเข้าครัวเด้อค่ะพี่น้อง หายหน้าหายตาไปประมาณ <laughs> สามสี่ มื้อนะคะยุ่งกับคริสต์มาสนะคะ เอียงก็พามาเข้าครัวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดพิซซ่าอีสานนะคะ ก็คือข้าวจี่บ้านเฮานะคะ พี่น้อง พิซซ่าอีสานนะคะ เอียงก็สิพามาเฮ็ด ผู้ใดก็เฮ็ดได้นะคะ แต่ว่าเทคนิคแต่ละคนนะคะ วิธีการเฮ็ดแต่ละคนก็สิบ่คือกันนะคะ พี่น้อง จังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้องนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเด้อค่ะพี่น้องยังใดกะ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะแช่ไว้ค้างข้ามคืนนะคะ
เอียงจั่งใดก็
เอียงจังสิมานึ่งนะคะ ลางคนกะบ่มีเวลากะแช่ไว้สี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะแต่ก็มาเบิ่งเกลือนะคะ เกลือเอียงใส่อยู่เครื่องช้อนชานะคะ พี่น้อง แล้วก็ น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิใส่อยู่ อ่าหกสิบมิลลิลิตรนะคะ ต่อข้าวสามร้อยกรัมนะคะ พี่น้อง เอียงกะ เดี๋ยวสิพามา อ่า ไอ้ปัจจัยหลักมันก็คือ ข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องนะคะข้าวเหนียวเอียงใส่ยี่ห้อไอตาสดานะคะ ผู้ใดมียี่ห้อหยังก็ใส่ก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ดัดแปลงเอานะคะ นี่ เห็นนะคะพี่น้องเขาก็สิมาเริ่มนะคะเอียงใส่ผ้าเนี่ยนะคะบ่มีผ้าขาวดาบางนะคะ พี่น้อง ลางคนมีผ้าขาวบางก็ใส่ก็ได้นะคะ เอียงใส่อันนี้ นะคะ ก็สิวางลงไปตะแกรงสินะคะ พี่น้อง อ่าข้าวนี่ เฮาล้างสักสองน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เพราะว่าบ่เพราะว่ากันบูดมันนะคะ นี่เฮาเทน้ำออกนะคะ เทน้ำแรกออก เฮาก็สิล้าง ล้างน้ำแรกออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำสองนะคะพี่น้อง น้ำสองเทใส่ตะแกรงเลยค่ะ นะคะ เอียงกินผู้เดียวนะคะก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะคะพี่น้อง นี่นะคะ พี่น้องเอียงก็ตั้งหม้อไว้นะคะ เปิดไฟ เลขหกนะคะบ้านเอียงกับระดับปานกลางนะคะ นี่เอียงก็สิมาเอาลงมาลงเลยค่ะ นะคะ หนึ่งประมาณ อ่ายี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ นะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะนะคะ เม็ดข้าวงามค่ะตาสดา ให้มันเย็นนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะเราไปใส่น้ำกะทินะคะ ใส่เพิ่นสักห้านาทีค่ะพี่น้องให้ ให้อายน้ำมันออกนะคะ ให้มันเย็นพร้อมนะคะเราจั่งสิไปใส่น้ำกะทิ ทีนี้เราก็สิมาใส่น้ำกะทินะคะพี่น้อง นี่น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ใส่เกลือค่ะ นะคะคนให้เกลือมันเข้าสิเอาข้าวลงเลยค่ะพี่น้องนะคะ ข้าวลง ค่อยๆคนไปนะคะ ลงไปอีกค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะพี่น้อง ตอกไข่ลงไปเลยค่ะสองหน่วยนะคะ นะคะ แล้วก็ตีพี่น้อง การผสมไข่นะคะ ตอกไข่ลงไปอันดับแรกตีค่ะ ตีคือเราสิทอดนี่ นะคะ ตีไปสักห้านาทีพี่น้องห้าถึงสิบนาทีนะคะ ตีให้มันละเอียดที่สุด นี่ ที่นี่ พอเราตีแล้วนะคะพี่น้องใส่ ใส่ กะทิค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะลงไป ใส่ไปแล้วก็ตีค่ะ แล้วก็ใส่ รสดีนะคะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ รสดีแล้วก็ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เนยนะคะเนยเนยเอียงใส่อยู่สิบเก้ากรัมนะคะพี่น้องเอาไปละลายก่อนนะคะเราจะมาเทลง นะคะ เทลงแล้วก็ตีค่ะตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะพี่น้องข้าวที่ว่าเราใส่กะทิไว้แล้วเราถิ่มไว้สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะ มันสิเป็นจังซี่นะคะเรียงตัวงามบ่คะนะคะ นี่ เอียงกะสิมา เอาอีหยังก็ได้ค่ะเอียงเอาฝาอ่าแยมนะคะพลาสติกนะคะ เฮากะเอาข้าวลงไปเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ เฮาบ่ต้องกดแห้งนะพี่น้อง เอาข้าวลงไปใส่นะคะเนี่ย เห็นบ่ กดให้พอปานกลางนะคะ บ่แน่นมากนะคะ บ่ลุ่ยมากนะคะ พอดี เวลาเราจุบไอ้ซุปไข่นี่ มันจังสิ มันจังสิบ่อันเละนะคะ บ่โยดนะคะ เวลาเราย่างนะคะ เห็นบ่ค่ะ นะคะ เอียงก็สิเอาออกนะคะ นี่มันสิได้จังซี่นะคะ พี่น้อง เห็นบ่ เฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อที่สองนะคะ เอียงสิตักเข้าไปเลยค่ะในแม่พิมพ์ อันนี้แม่พิมพ์นะคะ ตักเข้าไป แล้วก็กด ใส่มันหล่นก็เอาออกค่ะพี่น้อง พอประมาณค่ะนะคะ นะคะ ให้มันปานกลางนะคะพี่น้อง กดบ่แน่นมากนะคะ บ่ให้มันลุยมาก เอาปานกลางนะคะ นี่ เห็นบ่คะ พอแล้วเราก็เอาออกจากพิมพ์ค่ะ นะคะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะคะ นี่นะคะพี่น้อง เอียงก็สิเปิดไฟให้มันร้อนสุดเลยนะคะพี่น้อง เฮาจังสิมาให้มันปานกลางนะคะ นี่ นะคะ เอาข้าวลงก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เอาข้าวที่ว่าเราเฮ็ดเป็นก้อนลงก่อนค่ะ เฮาสิย่างข้าวก่อนนะคะพี่น้อง การ การที่เฮาสิไอ้เฮ็ดจี่ข้าวจี่นี่ค่ะ เอียงสิเปิดไฟให้มันร้อนเลยนะคะพี่น้อง เฮาจังเอาข้าวลงนะคะ เฮายังบ่สุกนะคะ เฮาสิย่างข้าวก่อนนะคะ ยังเปิดไฟอยู่ปานกลางนะคะพี่น้อง เพิ่มขึ้นอีกก็ได้นิดนึงนะคะ นี่เฮาสิย่างก่อนนะคะ เหลืองก่อนนะคะพี่น้องนะคะ เอียงก็สิมาเริ่มซุปไข่นะคะ ก่อนเฮาสิ ก่อนเฮาสิซุปไข่เฮาก็ตีก่อนนะคะ เอียงก็สิซุปลงไปเลยค่ะนะคะ ให้เพิ่นเริ่มแห้งก่อนนะคะ นี่ ซุปลงไปเลยค่ะพี่น้องนะคะ ซุปลงไปเลยค่ะ น้ำเครื่องปรุงอีหยังมันสิซึมเข้าเองเลยดอกค่ะพี่น้อง ระวังนะคะ สิซุปนะคะ ยังสิซุปอยู่สองเทื่อนะคะพี่น้อง อันนี้ซุปเทื่อแรกนะคะ อันนี้กลับก่อนนะคะ กลับด้านก่อนนะคะพี่น้อง เฮาจังสิมาซุปไข่ นี่เห็นบ่คะ เดี๋ยวมาซุปรอบสองนะคะพี่น้อง ซุปลงไปเลยค่ะนะคะ เบิ่งว่ารอบหนึ่งกับรอบสองมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือรอบ อันนี้รอบสองค่ะ